เมื่อน้องแมวได้ทิ้งร่างกายลงสู่ดินดวงจิตจะไปสถิตอยู่กับพระเจ้า นุชโลโบอย่างเราล่ะหลังจากตายไปแล้วจะไปอยู่ไหนน่าจะกลับแอสการ์ดหรือเปล่าโอ้ยนุชไม่น่าใช่นะนุชฉันล้อเล่นหลังจากที่พวกแกตายไปแล้วนะพวกแกก็จะไปอยู่กับพระเจ้าแห่งหมา อู้นุชพระเจ้าแห่งหมามีจริงด้วยเหรอมีสิเดี๋ยวฉันจะพาแกไปแนะนำ
เจ้าหมาน้อย พวกเจ้านั้นเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์กับมนุษย์ ช่างต่างจากแมวยิ่งนัก เมื่อร่างกายของพวกเจ้ากลับลงสู่ดินข้าจะนำดวงจิตของเจ้ามาพบกับความสุขอันเปี่ยมล้นที่โลกแห่งนี้
ปลาน้อยตื่นขึ้นเงื่อนไขคือพิเศษและขอปิด speed ก่อนเลยสำหรับหมาพระเจ้าเนี่ยราคา 1,200 เป้าหมายคือทั้งหมดจะตี freeze มาแล้วแล้วก็ตี area หมับเข้าให้นะเป็นอย่างไรล่ะโอ้โหแล้ว freeze แม่งรัวๆนะโอเคปล่อยหมูป่ามาก่อนเลยส่วนพระเจ้าร่างปกตินั้นจะตี knockback เกือบทั้งหมดยกเว้นโลหะแล้วก็อากุอันนี้จะเป็นร่างหนึ่งนะตี knockback ตี area ตีหน้าหลังเอ๊ะ ถ้าแบบนี้พระเจ้าปกติจะเถื่อนกว่าหรือเปล่าแต่ว่าพระเจ้าหมาเนี่ย cooldown เร็วมากดูดิแป๊บเดียวเอง cooldown อะแล้วก็ราคาถูกปั๊บปั๊บปั๊บเปิด speed ได้โอเคแล้วก็มาเลยนกกระจอกเทศนะสำหรับพระเจ้าทั้งสองตัวเนี้ยผมมองว่ามันแบบออกแนวสาย support อะไม่ใช่ตัว damage หลักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหมาหรือว่าพระเจ้าแห่งแมวเนี่ยแต่ละตัวนี่แทบไม่ใส่เสื้อผ้ากันเลย
พระเจ้าคือผู้ที่เป็นอิสระ ไม่ถูกมัดด้วยเสื้อผ้าของมนุษย์หรอกนะ
พระเจ้าช่างศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินพระเจ้าแมวร่างหนึ่งจะลมพัดก่อนแล้วก็ปล่อยสายฟ้า น้องหมาทมินน้องหมาทมินตัวนี้เนี่ยเหมือนว่าจะแบบมีลูกครึ่งเทวดาผสมหรือเปล่านะเป้าหมายคือทั้งหมดตี wave ตี area ตีไกลเอาเจอตัวเหล็กเว้ยงับเข้าไปหนึ่งที เอ้ยหมายังได้อยู่นะปล่อยพระเจ้ามา ไม่มีตัว critical เลยงานอาจจะงอกได้นะแต่ว่าหมาของผมจังหวะนี้นะบอกเลยโคตรถึกส่งพี่หมีเอ้านี่ไงตัวตีคีกะปิปลาร้า แต่ว่าจะไปถึงหรือเปล่า พระเจ้าหมาแตกไปเรียบร้อยนะพระเจ้าหมาไม่ถึกเลยแต่ว่าหมาดำของผมนั้นถึกกว่าเยอะเอ้ยดูดิหมาดำแม่งไม่ตายว่ะหมาดำตีแล้วลด damage ด้วยไงส่งกะปิปลาร้าไปนกกระจอกเทศก็ตีคีนี่ลีโอไปหนึ่งรอบขัดจังหวะมันหนึ่งทีตีคีแล้วโอ้โหตีคีไม่ติด เคลียร์ อันนี้จะเป็นแมวไททันตัวสีแบบแดงๆชมพูใส่เสื้อสีเขียว ทำอะไรได้เนี่ยโหเป้าหมายคือทั้งหมดมี skill คือโคตรถึกเจาะโล่ตีป่าเถื่อนส่วนเซิร์กตี area ตีทั้งหมดเฮ้ยน่าจะเถื่อนนะเจอหมาเทวดาไปเลย พี่แมวไททันอะไรวะเนี่ยจะเรียกพี่แกว่าเป็นตัวอะไรดี พี่แมวไททันในนรกเป็นยมบาลคอยลงทัณฑ์คนชั่ว โอ้อิปโป แกอยู่ในนรกแกขึ้นมาทำไมเนี่ยอาเฮือเราก็ขึ้นมากำจัดไอ้พวกเทวดานะสิเผ่าพันธุ์เทวดาจะต้องจบสิ้นนรกจะต้องปกครองจักรวาลนี้ตัวนี้แม่งโคตรเถื่อนไปเลยวะเถื่อนจริงนะเนี่ยมี skill โคตรถึกแล้วตีแรงอีกเจาะโล่ก็ได้บ้าบอสิ้นดีต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปแต่ว่าป่าเถื่อนนั้นไม่ค่อยติดไม่ค่อยติดไม่ติดไม่ติดไม่ติดอะไรเนี่ยเฮ้ย ต่อยหลายดอกมากป่าเถื่อนไม่ติดเลยโอเคติดแล้วส่งพี่หมาทมินมาพี่หมาทมินเป็นแบบประเภทปาดหรือเปล่าปาดหน้าปาดหลังปาดหน้าเค้ก
ปราชญ์ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ที่มีความรู้อย่างนั้นหรอ
ส่งหมาพระเจ้ากับแมวพระเจ้ามา นีโอไปหนึ่งรอบ ไซโคนเทวดาแม่งเถื่อนจริงว่ะแต่ว่าพี่แมวไททันนรกนั้นเถื่อนกว่าเว้ยโอเคจิกมาเลยครับพี่นกกระจอกเทศ พระเจ้าอุ้ยพระเจ้าหลายตัวมาก ยังไปไม่ถึงเลยแต่ว่าจังหวะนี้นะเคลียร์เรียบร้อยการแก้แค้นของไซโคนเอโอเคสำหรับรอบนี้ผมใส่งูเหล็กมาด้วยซึ่งงูเหล็กตัวนี้เนี่ย จะมี ability คือความสามารถกายาเหล็กเว้ยตีเดียวทำไมตีขี้บอกเลยตีงูเหล็กผมไม่เข้าหรอกแล้วก็จะมีหมึกดำหมึกดำตัวนี้จะตี knockback แล้วก็ตี area แล้วก็ตัวนี้เลย ไซโคนต้องเจอไซโคนเว้ยซึ่งไซโคนปกติมันจะหมุนแต่ว่าไซโคนของผมเนี่ยมันจะลอยมาไซโคนตัวนี้จะราคา 1,500 target คือทั้งหมดตีแล้วลด damage แล้วก็มี ability เพิ่ม damage ให้ตัวเองไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ตี area ตีหน้าหลังราคาดี cooldown เร็วบอกเลยโคตรเด็ดตัวนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะโจมตีแบบ ปล่อยอุกกาบาตลงมาเว้ยเป็นไง ศัตรูแม่งโดนลด damage กระจุยกระจายนะ แล้วก็จะมีตัวนี้พี่เคแดงเอ้ยสมองไปหมดแล้วพี่เคดำตัวนี้ก็จะตีลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดนบ้าบออะไรล่ะไปอีกแล้วสมองกูตี area ตีหน้าหลังนะ พี่เคนี่ก็เถื่อนเหมือนกันนะน่าจะเป็นพี่เคบิฮิมอสนะ โอเคเรียบร้อยวันตัดสินด่านนี้ไม่มีอะไรเลย9ดาวเฮ้ยจริงดิจำไม่ได้แล้วว่าจะเจอตัวอะไรปะลุยผมจะเจออะไรกัน ส่งหมาพระเจ้ามาก่อนเลยหมาพระเจ้าฟีดไปหนึ่งทีนะเอ้ยเดี๋ยวถ้าปล่อยหมาพระเจ้ารัวๆนี่คือศัตรูแบบอาจจะไม่ได้ขยับเลยเว้ย ยังเถื่อนนะนั่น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  ปล่อยพระเจ้ามารัวๆมาแล้วไซโคนเหรอ ไซโคน9ดาวเอาจริงดิกระจอกนะ ปล่อยพี่เคป่ะรอบนี้เป็นพี่เคดำ combo กับหมาพระเจ้าเว้ยนีโอไปหนึ่งรอบโอเคพี่เคดำตีแล้วลด damage ด้วยเป็นไงเล่าไซโคนถึงก็โดน freeze นะ ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ปล่อยใครดีไปปิด job ปล่อยนี่แล้วกัน ไซโคนตากากบาทนีโอไปหนึ่งรอบ จระเข้ยังไม่ตายเลยส่งจระเข้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว combo กับพี่ม้านะพี่ม้าแดงตัวนี้ก็จะตี freeze ตี wave ไม่โดน slow ไม่โดน surge ตี area ปับปับปับส่งมารัวๆทุกตัวไปลุยได้ นะไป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 ดูทีมผมอะแม่งอย่างเถื่อนอะดูดูดูไซโคนตัวเดียวจะมาหยุดทีมผมได้อย่างไร ฮะมีด่านใหม่ด้วยบัญชาแห่งพระเจ้าแมวบ้าคลั่งมาดูซิว่าจะเจออะไรเป่าตุงหนึ่งทีฮัลโหลมันเป็นด่านต่อเนื่อง item max ของผมก็เลยหายไปเลย ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ คลิปโปต้องเจอมาเว้ย อาชาเพลิงนรกโอ้โหอย่างเถื่อนอย่างเถื่อนอย่างเถื่อน ตี wave แล้ว freeze ด้วยนั่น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 สุดจริงอะไรจริงไม่จระเข้มาก่อนโอเคแล้วก็มาเลยไซโคนตามไปด้วยแรด ส่งทุกตัวไปเลยปับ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  cooldown มันเร็วอ่ะ cooldown เร็วแล้วแม่งโกงด้วย จะถึงบ้านแล้วฮัลโหล เจอไซโคนเทวดาแล้วก็ปลาเทวดานะ โอเคได้ตีบ้านแล้วเว้ย อันนี้คือผม up level มาแล้วด้วยนะบอกเลยโคตรเฉือนความยิ่งใหญ่ของวานวานซึ่งผมเนี่ยจะเอาคิงวาวาร่างปกติเนี่ยมาสู้ซึ่งคิงวาวาร่างปกติจะมี target คือทั้งหมดตี knockback ตี area ตีหน้าหลังนะแล้วก็จะให้ตอนนี้มนุษย์จิ๋วเป็นคนแทงนะมาดูกันว่าใครจะชนะนะนีโอไปหนึ่งรอบโอเค ฝั่งศัตรูแม่งก็มีหมาเลลิกแล้วก็มีซัมบ้ามีกะปิปลาร้าแล้วยังไงล่ะฝั่งผมก็มีมนุษย์จิ๋วเว้ยเป็นคนแทงและยิงไป3ทีนะบอกเลยอย่างเถื่อนนะตีแล้ว knockback ศัตรูด้วยนีโอไปหนึ่งรอบไม่นะจิงโจ้มาหนึ่งทีโอเคต้องเอาจิงโจ้มาแทงต้องส่งตัวอื่นไปแทงด้วยอ่ะไม่งั้นไม่ไหวไม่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  โหบอลเหลือ 99% เมื่อกี้คือแบบประมาทไปนิดนึงนะโอเคคิงวาวามาควรจะส่งตัวอื่นไปแทงไว้เดี๋ยวปีศาจหัวเหล็กตัวนี้มี skill ตี wave ตีป้อมแรงกายาเหล็ก โอเคโดน warp หนีไปเรียบร้อยนะด่านนี้แม่งปล่อยได้น้อยเหลือเกินแล้วคิงวาวาโดน warp ทิ้งไปแล้ว นีโอไปหนึ่งรอบบันไป ไม่ไหวละเหมือนว่าคิงวาวาธรรมดาเนี่ยจะสู้คิงวาวาเอเลี่ยนไม่ได้วะเพราะว่าโดน warp ทิ้งอ่ะ เสียเปรียบเลย นั่นนั่นงานงอกแล้วของแท้ไม่มีตัวบล็อก warp ด้วยนีโอไปหนึ่งรอบแล้วส่งใครเพิ่มก็ไม่ได้เอ้ย นี่แก warp ฉันไปสุดจักรวาลเหรอวะเนี่ยกลับมาเรียบร้อยนะปีศาจ <laughs> กว่าจะกลับมาแม่งโคตรนาน อ่ะ มารอบนี้จะมีโลมา โลมานั้นตี area ตีไกลใส่มาทำไมล่ะฮัลโหลนีโอไปหนึ่งรอบ แล้วก็ตัวนี้มาเลยเทวดานะเทวดาของผมนั้น จะบล็อก warp แล้วก็ warp ศัตรูแล้วคิงวาวาโดน warp มาดิ warp มา warp กลับไม่โกงเว้ยแล้วจังหวะนี้นะเทวดา warp ศัตรูนะ combo warp ศัตรูทิ้งไปสุดขอบจักรวาลแล้วได้ตบป้อมฟรีๆนะจังหวะนี้น่าจะชนะอย่างแน่นอนเหมือนเป็นการแบบ stack ศัตรูให้เยอะขึ้นเลยอะนกเงือกนั้นไม่มี barrier แต่ว่ามี skill เจาะ barrier โถเอ้ยอุตส่าห์ใส่นกเงือกมาก็นึกว่าจะได้ barrier นะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนขอบคุณทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ